สวัสดีและขอต้อนรับเข้าสู่งานแสดงบอลลูนแต่งแต้มแสงสีให้ท้องฟ้าสวยงาม เพื่อสร้างบรรยากาศงานและเทศกาลให้สนุกน่าประทับใจยิ่งขึ้น ด้วยประสบการณ์แปลกใหม่ที่กำลังเป็นกระแสได้รับการตอบรับทั้งจากเจ้าของงาน และคนที่ได้ไปร่วมงานอย่างรวดเร็ว เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ใช้ฝีมือและไอเดียสร้างสรรค์ภาพสวยๆ และแปลกใหม่ร่วมกับบอลลูน ส่งผลให้เกิดกระแสการแชร์และบอกต่อกันในโลกออนไลน์ จนงานเป็นที่รู้จักและรับรู้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นงานแสดงสินค้า งานเทศกาล รวมถึงงานที่ต้องการหวังผลทางการตลาด ให้คนรู้จักและรับรู้เป็นจำนวนมากอย่างรวดเร็ว การใช้บอลลูนสวยๆ ลูกโตๆ ไปเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงาน ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี สำหรับคนที่สนใจจะนำบอลลูนไปใช้เพื่อโปรโมทงาน ส่งเสริมภาพลักษณ์ หรือหวังผลทางการตลาด สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงคือ บอลลูนเป็นกิจกรรมกลางแจ้งที่เหมาะสำหรับบางฤดูกาลและบางเวลาเท่านั้น โดยเฉพาะลมและฝนจะเป็นอุปสรรคใหญ่ในการลอยขึ้นของบอลลูน ดังนั้นการเลือกวันเวลาที่ดีและเหมาะสม ก็จะทำให้การนำบอลลูนไปใช้ในงานประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงเทศกาลจะมีเจ้าของงานจำนวนมากสนใจนำบอลลูนซึ่งมีจำนวนจำกัดไปใช้งานพร้อมๆกันอยู่เสมอ สำหรับคนที่ตัดสินใจเร็ว นอกจากจะช่วยยืนยันโอกาสความสำเร็จในการจองคิวบอลลูนได้แล้ว เพราะมีสิทธิ์ในการเลือกบอลลูนในรูปแบบที่ชอบก่อนใครเพื่อนได้ด้วย บอลลูนที่นำมาใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ช่วยสร้างภาพลักษณ์และดึงดูดคนไปร่วมงาน สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง บอลลูนใหญ่ที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ มีข้อดีคือ งานจะดูยิ่งใหญ่ แกรนด์และอลังการขึ้นมาก ค่าใช้จ่ายในการนำบอลลูนใหญ่ไปทำกิจกรรมดูเหมือนจะสูง เพราะนอกจากต้องใช้นักบิน ซึ่งได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ควบคุมการบินบอลลูนแล้ว ยังต้องขออนุญาตใช้พื้นที่เป็นสนามบินชั่วคราว ต้องใช้เวลาในการดำเนินการล่วงหน้าอย่างน้อยประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วัน แต่ก็เป็นการตัดสินใจเลือกที่คุ้มค่าที่สุด เพราะผู้จัดงานสามารถเก็บค่าใช้จ่ายจากคนที่สนใจขึ้นบอลลูนได้เอง ถ้าบริหารจัดการการขึ้นบอลลูนที่ดี และมีเวลาในการทำการตลาดล่วงหน้าสักหน่อย รายรับจากการขายที่นั่งขึ้นกระเช้าบอลลูน ก็สามารถดูแลค่าใช้จ่ายของบอลลูนได้เกือบทั้งหมด จนแทบจะได้บอลลูนไปโชว์ฟรีกันเลยทีเดียว บอลลูนประเภทที่สอง คือบอลลูนมินิหรือบอลลูนแฟนซี ก็คือบอลลูนใหญ่ที่ย่อส่วนลงมา จนไม่สามารถรับผู้โดยสารขึ้นกระเช้าไปกับบอลลูนได้ จุดเด่นของบอลลูนแฟนซีคือมีค่าใช้จ่ายในราคาที่ย่อมเยา จึงสามารถนำบอลลูนแฟนซีไปทำกิจกรรมได้ครั้งละหลายๆกระเช้า ยิ่งเป็นกลุ่มบอลลูนจำนวนมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสร้างความอลังการและสร้างกระแสแชร์ต่อได้อย่างน่าประทับใจมากยิ่งขึ้น ในส่วนของชมรมบอลลูนและบอลลูนแฟนซีไทย ยังได้แบ่งบอลลูนแฟนซีเป็นกลุ่มย่อยๆได้อีกเป็น สาม ประเภท บอลลูนประเภทแรกคือบอลลูนแฟนซีรูปทรงมาตรฐานแบบดั้งเดิม มีลักษณะเด่นคือให้ความรู้สึกถึงความเป็นบอลลูนแบบ original ถึงแม้จะถูกย่อส่วนก็ตาม เฉดสีของบอลลูนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละลูก ส่วนใหญ่บอลลูนจะเน้นสีและลวดลายที่ดึงดูดสายตา เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในแต่ละประเภท หรือตามความชื่นชอบส่วนตัวของเจ้าของบอลลูน บอลลูนแฟนซีประเภทที่สอง ก็คือบอลลูนแฟนซีรูปสัตว์และตัวการ์ตูนที่เน้นสีสันสดใส เป็นบอลลูนที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ที่สูงขึ้น เน้นในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นคนสมัยใหม่ จะชอบบอลลูนประเภทนี้กันมาก แต่ก็ยังนิยมนำไปแสดงคู่กับบอลลูนแบบดั้งเดิม เพื่อให้รับรู้ได้ถึงกลิ่นไอของงานบอลลูน บอลลูนแฟนซีประเภทที่สาม คือบอลลูน walk through เป็นบอลลูนที่ออกแบบให้ปากของบอลลูนมีความกว้างเป็นพิเศษจนคนสามารถเดินเข้าไปได้ บอลลูนประเภทนี้เป็นบอลลูนที่ลอยไม่ได้ แต่สามารถเดินเข้าไปชมและทำกิจกรรมภายในถุงผ้าของบอลลูนได้ กลุ่มลูกค้าที่ชอบบอลลูนประเภทนี้เป็นพิเศษก็คือกลุ่มเด็กเล็ก และคนที่ไปเที่ยวกันแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก คำแนะนำในการนำบอลลูนไปจัดแสดงโชว์ในงาน นอกจากต้องเตรียมพื้นที่เลือกวันเวลาที่เหมาะสมแล้ว การเลือกจัดงานบอลลูนหลายๆวัน ก็จะเพิ่มโอกาสให้คนที่รับรู้ข่าวสารทางโลกออนไลน์ ไปเที่ยวงานบอลลูนกันมากขึ้น จากประสบการณ์ในการจัดโชว์บอลลูนหลายๆวัน โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สามไปแล้วนั้น ก็จะมีคนต่างถิ่นเข้าไปร่วมชมงานบอลลูนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นนัยสำคัญจากกระแสการแชร์ข้อมูลในสื่อออนไลน์ ถ้าสนใจนำบอลลูนไปใช้ในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างภาพลักษณ์ เพิ่มโอกาสในการรับรู้ให้แบรนด์ สร้างกระแสให้คนไปเที่ยวชมงาน รวมถึงสร้างประสบการณ์ให้งานและอีเวนต์เป็นที่จดจำมากขึ้น ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดในการนำบอลลูนไปโชว์ได้ที่ชมรมบอลลูนและบอลลูนแฟนซีไทย โทร ศูนย์ แปด สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า สอง เก้า หรือเข้าไปชมเว็บไซต์และผลงานของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยบอลลูน ดอท คอม หวังว่าเราคงได้มีโอกาสนำบอลลูนสวยๆ ไปเจอกันในพื้นที่ของคนในเร็วๆนี้ สวัสดีครับ